ไปดูสิครับดรยศชนันเนี่ยเขาขึ้นเวทีครับ ศาสตราจารย์ดรยศชนันวงศ์สวัสดิ์ครับ นะดีกีก็หลานทักษิณครับ นะอย่าลืมนะครับค่ายชินวัตรไม่มีหมดครับ <laughs> ไม่มีหมดครับค่ายชินวัตรคนดีคนเก่งยังเยอะครับ ตอนนี้ไปครับลูกท่านยิ่งลักษณ์เจยิ่งลักษณ์ชินวัตรนะครับยังรอคิวอยู่นะพี่น้องนะอย่าคิดว่าหมดแล้วนะ <laughs> นะเห็นนะครับต่อไปก็ลูกของอุ๊กของเอมนะครับ นะไม่หมดครับตระกูลนี้ครับนะท่าน ต้องนักรักษาไว้ครับนะให้รักษาไว้ให้คู่กับการเมืองการปกครองในระบอบประชาธิปไตยครับมันจะได้เปลี่ยนแปลงครับนะเห็นไหมครับนโยบายของเขาเนี่ยครับ นะ ล้างหนี้ให้ประชาชนครับอย่างแดงสามวามีหนี้สองแสนนะครับจ่ายสองหมื่นเห็นหรือยังครับ นะ ไม่ใช่ว่าไปกราบประชาชนบนเวทีไอ้โสพลทาลัม นะ <laughs> โอ้โหครับโสพลหมดสภาพครับ นี่แหละครับ หัวหน้าพรรคมันยังไม่กล้าเลยครับพูดแล้วทำเนี่ย นะครับทำไปกราบประชาชนอย่างนั้นได้ยังไงครับ นะโอ้โห นะครับขนาด กำนันผู้ใหญ่บ้านอบจเขาหาเสียงเขายังไม่กราบขนาดนั้นครับนี่มันคืออะไร นะอับอายเขาครับนะ <laughs> ไม่มีอะไรเลยครับนโยบายไม่มีอะไรเลยมีแต่พลัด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 ครับ พลัดไปพลัดมาครับเป็นไงครับที่มึงพูดเนี่ยมึงเคย มึงเคยนะครับสิ่งที่มึงพูดมึงเคยทำไหมเหมือนกับ จุลพันธ์อมรวิวัฒน์นะครับแคนดิเดตนายกนะครับ เพื่อไทยลำดับที่สองพี่น้อง นะลำดับที่สามก็ท่านสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจนะครับธนาธรมากันแน่กันแหอยู่ครับเพราะ <laughs> อิจฉาครับ นะอิจฉา อิจฉานะครับนะ อิจฉาลุงของตัวเองครับนะสุริยะจึงรุ่งจึงเรื่องรุ่งเรืองกิจครับ ไปดูถูกนะครับลุงตัวเองว่าโอ้ย เนี่ยเป็นนายกตั้งแต่ ยี่สิบปีที่แล้วยังมาเป็นเป็นเป็นรัฐมนตรีตั้งแต่ยี่สิบปีที่แล้วยังมาเป็นอีก นะประเทศมันไม่เจริญเพราะตรงนี้นะครับประเทศชาติมันล้าหลังเพราะอย่างนี้ครับประเทศล้าหลังนะธนาธรนะกูจะบอกมึง มึงต้องไปถามไอ้บางสนธิบุญยกลินครับ ต้องไปถามไอ้เปรมครับประเทศทำไมถึงล้าหลังแบบ มึงต้องไปถามนะครับไอ้สามปอครับ นั่นคือต้นตอเหตุแห่งปัญหาในทำให้ประเทศชาติล้าหลังมึงรู้ไหม ทำให้ รัฐธรรมนูญปี สี่สิบ ฉบับของประชาชนนะครับ นะมีอันเป็นไป นะมึงไม่เคย โอ้โหครับความคิดมึงแค่นี้เหรอครับกูถามหน่อยครับ ถึงว่าเขาไม่ให้มึงเข้าบริษัทดังนี้แหละครับ นะ เออเขาไม่ให้เข้าบริษัทก็คนโง่อย่างนี้ครับเจ๊งหมดไปทำอะไรก็เจ๊งหมดครับ
To the dangerous
นะไปลงทุนที่อเมริกาก็เจ๊งหมดนะ
that we're dealing
ไอ้นี่อ่ะเพราะว่ามันโง่มันควายไง ไม่รู้เรื่องหาอะไรเลยครับ นะขอโอกาสมึงขอใครล่ะครับ นะมึงต้องไปขอเจ้าหนูครับให้เขาเลือกมึงต้องไปขอพรรคภูมิใจไทย ให้เขายกมือให้ไอ้เท้งเป็นรัฐบาลมึงจะมาขอประชาชน ประชาชนเขาเข็ดแล้วเขาไม่เอาแล้วครับ นะมึงต้องขอไอ้หนูครับ ขอภูมิใจไทยครับเขาจะให้มึงเป็นไหมล่ะมึงไปขอนู่นมึงจะมาขอโอกาสกับพวกกูได้ยังไงพวกกูรู้เท่าทันมึงหมดแล้ว นะเห็นหรือยังครับท่านผู้ชม ไปหาเสียงที่มหาสารคามครับไปกราบเวที <laughs> แทนที่จะบอกว่าเหมือนกับนะครับนาพรรคเพื่อไทยเนี่ย เขามี นโยบายครับเหมือนท่านทักษิณนะครับสามที่มารักษาทุกโรคกองทุนหมู่บ้าน หมู่บ้านเรือทอนนั่นท่านทักษิณครับท่านจัดทั่วๆเลยนะครับสนามบิน สุวรรณภูมินะท่านนั่นคือหาเสียงนะพี่น้องนะและทำได้ นะใช้หนี้เกษตรกรพักหนี้เกษตรกรโดยไม่มีดอกเบี้ยครับสามปีครับ นะทำให้นะครับ เงินงบ นะครับงบประมาณเนี่ยเกินดุลครับ สามปีสี่ปีครับท่านผู้ชมหาที่ไหนกัน นะครับคนที่มีความรู้ความสามารถขนาดนั้นครับ นะเห็นหรือยัง ตอนนี้ครับนโยบายผุดขึ้นมาอีกแล้วครับเพื่อไทยครับหลังจากหวยเกษียณแล้วนะ หวยเกษียณแล้วก็ นะครับ อ่าแล้วก็อะไรล่ะครับ รถไฟยี่สิบบาทตลอดสาย นะแล้วก็ล้างหนี้ครับ แล้วมาผุดอีกครับ นะ คนไทยครับที่มีรายได้นะครับไม่ถึง สามพัน บาท ต่อเดือนนะ <laughs> เห็นหรือยังครับมีใครให้คุณครับ มีแต่ไปกราบเวทีแถวเชียงยืนมหาสารคามครับ อ่าพักกระท่อมกัญชาสงสัยเมาครับ <laughs> เมากัญชาครับเมาเมากระท่อมครับกราบเวทีครับพี่น้อง เหมือนกับนักมวยเลยครับนะนักปราศัยนักหาเสียงครับ นะเป็นผู้นำประเทศไปกราบแค่เวทีเนี่ยมันก็หมาแล้วครับ แต่ไปเรียกมันมาทำหาอะไรเป็นล่ะครับท่านผู้ชม นะไม่ใช่นักมวยนั่นคือนักมวยขึ้นเวทีกราบเวทีไหว้ครู แต่นะครับนักการเมืองเขาให้ไป นะครับไปบอกประชาชนว่าพรรคของคุณจะทำอะไรให้กับประชาชนสี่ปีที่จะเข้าไปในสภา นะไม่ใช่ว่าไปกราบเวทีครับเมากระท่อมกัญชา <laughs> เออเห็นเรื่องครับคุณผู้ชม คนยกตัวอย่างแดงสามวาครอบครัวนะต่อหนึ่งครอบครัวนะครับท่านผู้ชม อย่างครอบครัวแดงสามวาครับมีรายได้ไม่เกิน สามพัน บาทต่อเดือนนะ ไม่ถึงครับเอาไม่ถึงสาม สามพันบาทต่อเดือน ปีหนึ่งก็สามหมื่นหกใช่ไหม อ่าหกอ่านะครับ สามหมื่นหก นะครับ ปีหนึ่งภายในปีหนึ่งถ้าไม่ถึงสามหมื่นหกรัฐบาลจะเติมให้ครับ เติมเดือนอ่ะยกตัวอย่างเดือนนี้ ครอบครัวแดงสามวาครับมีเงินอยู่สองพันเจ็ด <laughs> รัฐบาลเอามาเติมให้สามร้อยครับ นี่ครับเป็นนโยบายนี่ครับโอ้โหใครคิดครับ ดรเชนครับ อาจารย์จ๊ะมึงฟังกูไอ้จ๊ะ นะทำได้ไม่ได้มึงต้องช่วยกูไปกระทืบศาลรัฐธรรมนูญ นะถ้าทำไม่ได้ก็เป็นที่ศาลรัฐธรรมนูญไม่ใช่ว่าขายฝันครับแต่เขาทำได้ถ้าไม่มีพวกหมามาขัดมาขวางครับ นะเห็นหรือยังพี่น้องครับ ถ้า ไม่ถึงสามพันนะครับยกตัวอย่าง เมื่อเดือนนี้มีเงินอยู่สอง สองพันบาทเติมให้พันบาท เห็นยังครับนี่คือนโยบายภายในสี่ปีเขาจะทำให้ประชาชนครับภายในสี่ปีนะไม่ใช่ว่าเดือนเดียวสองปี ไม่ใช่ว่าเหมือนเศรษฐาปีเดียวก็เปลี่ยนครับภายในสี่ปีครับนโยบายนี้ครับเขาต้องทำให้ได้นะ ทำได้ไม่ได้อย่าไปโทษนะครับหนึ่งประชาชนต้องเลือก ให้แลนสไลด์ให้เป็นรัฐบาลพรรคเดียวครับ นะให้เป็นรัฐบาลพรรคเดียวให้ได้ ผมเถียงแทนพรรคการเมืองครับ แต่ถ้าเป็นรัฐบาลพรรคเดียวไม่ได้นะมึงอย่าไปโทษนะ ไปโทษได้ไปโทษมีพรรคร่วมพรรคร่วมเขาก็มีนโยบายของเขา มันก็มาขัดแข้งขัดขากันสิครับนะต้องเป็นรัฐบาลพรรคเดียวนะอาจารย์จ๊ะมึงต้องฟังกูนะนโยบายนี้นะ รถไฟฟ้ายี่สิบบาทตลอดสายนะครับ นะครอบครัวไหนเงินไม่ถึง สามพัน บาทต่อเดือนรัฐบาลเติมให้ หวยเกษียณครับนะหวยเกษียณหลอกคนแก่ไปออมเงินครับนะหวยเกษียณนะเนี่ยครับนโยบายที่สองแล้วครับอ่าแล้วก็คลอดบุตรครับมีเงินให้ครับ รัฐบาลมีเงินให้ แล้วก็นะครับนะคนที่มีหนี้ไม่เกินสองแสนครับ นะถ้าเกินสองแสนก็ว่ากันไปอีกแล้วนะเอาสองแสนก่อนครับเบื้องต้น นะคุณจ่ายแค่ สองหมื่นบาทครับ เห็นหรือยังครับภายในสี่ปีครับ นะภายในสี่ปีแต่นะครับ แต่ต้องเป็นรัฐบาลพรรคเดียวนะผมพูดแทนแทนเพื่อไทยครับบางครั้งเขาพูดไม่ได้ นะต้องเป็นรัฐบาลพรรคเดียวนะเหมือนกับพันตำรวจโทดรทักษิณชินวัตรนะครับปีสี่สี่เป็นรัฐบาลพรรคเดียวเขาทำได้หมด นะอย่ามาบอกโอ้ยทำไม่ได้ทำมันจะทำได้ยังไงล่ะครับ นะ เป็นรัฐบาลพรรคเดียวครับ นะมันจะได้มาฟัดกันกับไอ้เก้าตัวนี่ครับถ้างั้นเนี่ยไม่ถึงครับมันมีหลายพรรคเดี๋ยวมันถอนตัวไปครับเพราะว่าอย่าลืมครับถ้ารัฐธรรมนูญแบบนี้ครับท่านผู้ชม ถ้าพรรคการเมืองเข้าไปสูสีกันครับ พรรคอันดับหนึ่งมีโอกาสร่วงครับ นะเกิดมันอิจฉาพรรคเพื่อไทยมันก็ไปร่วมกับพรรคอันดับสองอันดับสามครับสภาวุ่นครับเพราะว่าทางนั้นก็ไม่เอาพรรคนี้ทางนี้ก็ไม่เอาพรรคนั้นครับ นะนี่แหละครับผมอยากจะฝากครับเพราะว่าไอ้หนูนะครับ พูดแล้วไม่ได้ทำหาเลยเลยสักอย่างครับ บอกว่าจะแก้รัฐธรรมนูญก็ไม่แก้ครับ นะบอกว่าจะไม่ยุบสภาก็ยุบครับเห็นไหมพูดแล้วมันทำไหมมันบอกแต่ยุบหนึ่งมกราครับ แต่มันยุบสิบสองธันวาครับ อย่างนั้นมันมันพูดแล้วทำไหมครับ อ่ะไหนล่ะครับสสรอยู่ไหน <laughs> มีจักตัวไหมไอ้ส้มเน่า มีจักตัวไหมธนพร นะครับนะเอาสำหรับวันนี้นะครับ นะพูดแล้วไม่ทำครับโดยเฉพาะพรรคภูมิใจไทยครับ นะพรรคอนุรักษ์นิยมโบราณครับนะพรรคนี้อันตรายถ้าเลือกไปเนี่ยก็นะครับกินรวบประเทศครับประชา ประชาชนไม่เหลืออะไรเหลือแต่ก้างแต่ตอครับประเทศ